นั่งดูแพะ ไปยิ้มให้เขาอีก เอ๊ ทำอะไรเขาได้เขาอยู่ในกรงเอา เอา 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 เอาดิ เอา เอา เอาดิ เอา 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 ลิงกับแพะสู้กัน เอา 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 จะกัดเขา เอา ดูทำ เอา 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 แม่ ได้ จะทำอะไรเขาได้ เข้าไปในกรงกับเขาไหมล่ะ ฮะ ให้จับเข้าไปในกรงอ่ะ นั่งดูแพะ เอา แพะ แพะก็ไม่กลัว เอา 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 หยอก เอา แพะไม่กลัว เอา แพะอยู่ข้างใน ทำอะไรเขาได้ เอา จะทำอะไรเขาได้ เอา เอาดิ เอา เอาดิ เอาดิ กัดเขาดิ เอาดิ เอา เอาดิ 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 เตาะเขา <laughs> ไปเลย ไปแล้ว ไปไหน นี่มาเล่นกับแพะก่อนนี่ จ๋อเอ้ย ทำร้ายเขาเนาะ ใครจะเล่นด้วยเนาะ เออ ไหน ตกเด้ ลงไปเด้อ
กินคนเดียว
กินยอดใบต้นข่อย นั่งกินใบข่อย ขนมมีก็ไม่กิน ดูไข่ดู อร่อยนี่ กินยอดอ่อน ยอดอ่อนใบข่อย กินยอดอ่อน กินแมลง ไปแล้ว แค่นี้แหละ